เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับว่าที่หมอชิต ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์นะครับ ว่าคน เยอะแค่ไหนครับ มาแวะลงสถานีหมอชิตครับ เราไปดูกันครับ อันนี้คือ ลานจอดรถนะครับ สถานีหมอชิต สถานีขนส่งหมอชิต อันนี้มองจาก สถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่าง ให้ดูเพื่อนๆนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ สถานีหมอชิตที่มุ่งหน้าไปคูคตนะครับ เพื่อนๆรอกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับฝั่งนู้น รถไฟเข้ามาพอดีครับหนึ่งขบวน ให้เพื่อนๆกลับบ้านกัน นะครับ เราไปดูข้างล่างกันดีกว่า เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อนๆทุกสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับก็จะมีร้านสะดวกซื้อให้เราได้ซื้อของได้อย่างสะดวกนะครับ ที่เห็นนี้นะ หิวเมื่อไหร่ ลงไปหาซื้อทานได้เลย นี่ครับ ร้านสะดวกซื้อพาเพื่อนๆเดินวนดูสักหนึ่งรอบนะครับสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตนะครับ เดี๋ยวเราลองมอง วิวที่ออกไปทาง สวนจตุจักรนะครับ นี่ครับถ้าเดิน ทางออกไปลงสะพานลอยนี้นะครับก็จะเป็น สวนจตุจักรนะครับอันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ แล้วก็ ที่เห็นข้างล่างครับที่มี ป้ายรถเมล์จอดอยู่ ก็มี เพื่อนๆมาใช้การบริการ นั่นคือ ถนนพหลโยธิน อันนี้ก็วิวที่มองจาก สถานี BTS หมอชิตนะครับ ก็เก็บภาพมาให้เพื่อนๆดูครับ บรรยากาศใกล้สงกรานต์ อันนี้ก็วิวอีกด้านหนึ่งนะครับ ลงมาอีกชั้นหนึ่งของ สถานี BTS หมอชิต ทางที่เราที่ขึ้นไปนี่คือคนที่มุ่งหน้าคูคตก็จะขึ้น บันไดเลื่อนนี้ขึ้นไปนะ ใครสนใจก็มีของเล่นมีตู้ให้กด เดี๋ยวนี้ มีหลาย ๆ อย่างทำให้เราซื้อของได้ง่ายนะครับ คือดึงเงินออกจากกระเป๋าได้ง่าย ๆ เลย แค่เดินมาดูแล้วสนใจก็ สามารถที่จะ ซื้อได้เลยจากตรงนี้นะครับแวะซื้อได้สะดวก ครับและนี่ก็คือบรรยากาศของสถานี หมอชิตนะครับ แล้วเราก็จะไปกันต่อ เรามุ่งหน้าเคหะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศบนชานชาลาที่มุ่งหน้าไป คูคตบ้างนะครับไป เคหะบ้างนะครับว่า มีคนมากน้อยแค่ไหน
ผู้โดยสาร
ให้ดูวิวนะครับ การเดินทาง มุ่งหน้าเคหะไม่เท่าไหร่ครับมุ่งหน้าคูคตเยอะ มุ่งหน้าคูคตเยอะ สถานีนี้ต่อ มาลงแล้วต่อสายสีน้ำเงินได้ด้วยนะครับ ต่อไปรถไฟใต้ดินสีน้ำเงินได้ด้วย เก็บ วิวไป รถมุ่งหน้าคูคตเข้ามาแล้ว รถไฟมุ่งหน้า เคหะเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูสิครับว่ามี ผู้โดยสาร ลงมากน้อยแค่ไหนนะครับที่หมอชิต
ผู้โดยสาร
คนลงน้อยกว่าคนขึ้นนะครับ
กรุณาเดินเข้าด้านใน ประตูไม่ยืนอิงเสา และโปรดจับห่วง ราวหรือเสาขณะเดิน Please move inside the train away from door areas.
อันนี้เป็นบรรยากาศ บน
Do not lean against stanchions and hold straps, handrails or stanchions firmly while standing.
รถไฟฟ้า BTS ครับ และนั่นก็คือ สถานี รถไฟฟ้า BTS หมอชิต ในช่วง
Thank you.
ใกล้สงกรานต์นะครับ
สะพานควาย Next station สะพานควาย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ